ภาพหดตัวแบบนี้ ภาพมันหดนะครับ ไม่เต็มจอนี่ขอบจอนะครับ เอาขอบบนขอบบนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับนะ กด รีเซ็ตอะไรขึ้นมาให้ป่ะ มันก็ขึ้นมาอยู่นะ ถ้าเป็นภาพมันจะไม่เต็มจอนะครับตอนนี้ หลวมไหม ไม่หลวมนะ เดี๋ยวไปดูนะทำไมไม่เต็มจอนะครับ ไปดูครับ นะจ๊ะ ด้านหลังน็อตกับมีแบบนี้น็อตไม่มีเลยนี่ด้านหลังนี่ฮะ นะครับ โอเค เอ้ยความอุกอังทางเทพี่น้องเอ้ย เป่าฝุ่นออกนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเป่าฝุ่นก่อน ว่าจะเป่าฝุ่นได้ <coughs> ขนาดนี้นะครับนะเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะต้องโละซีแล้วทีนี้ ในกรณีภาพหดนะครับเพื่อนๆครับ โอ้ยตัวไหนเนี่ยอะไรเนี่ยเอาน้ำมูนี่บ่น้ำมูนี่เนาะน้ำมูนี่เนาะ น้ำมูนี่แม่นอยู่บ่นี่ <laughs> นะครับไฟแบกเบอร์นะครับ ไฟแบกหายดูด้วยนะครับเพื่อนๆนี่เบอร์มัน นะครับ บี ซี สอง หนึ่ง สอง หก สี่ เจ็ด เอส นะครับนะ โอเคเลยนะครับ ไอ ซี เบอร์ เพื่อนเพื่อนทำหายนะครับ ที ดี เอ เก้า สาม ศูนย์ สอง เอช ที ดี เอ เก้า สาม ศูนย์ สอง เอช นะครับ โอเคจัดไปนะครับพวก C พวกอะไรพวกนี้นะครับจัดไป ผมก็คงจะต้องดำเนินการนะครับตัวนี้นะ นะครับนะ นี่ก็ใกล้จะค่ำแล้วเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวผมคงโละ C ก่อน ลูกค้ารอรับนี่เนี่ยหัวขวนกึกกากกึกกากอยู่ข้างที่ทำงานผมเนี่ยฮะ <laughs> มาลอยอัดวิดีโอได้ไหมน้อง เออนะครับลอยอัดได้เนี่ย ต้องสุดยอดได้เลยเปลี่ยนซีก่อนเพื่อนๆเลยแล้วค่อยมาดูกัน เพื่อนๆครับในส่วนของการโละซีอะไรต่างๆก็ ก็เสร็จแล้วล่ะนะครับ แต่มันจะมาเสียเวลาอยู่ในส่วนของการที่บัตรกีซีเนี่ย โอ้ยเยอะจังเลยนะครับ ดูจุดหลวมจุดหลุดอะไรต่างๆนี่เยอะมากเลยเพื่อนนะ แล้วเครื่องอยู่ในสภาพเก่านะครับภาคจ่ายไฟนี่ก็หลุดหลวมก็ดำเนินการไป นะครับ ผมพูดนี่ง่ายมากนะเร็วมากนะครับเพื่อนนะพูดอย่างนี้เร็วมากแต่เอาจริงๆแล้วโอ้โห นะครับบัตรคีแต่ละขาเนี่ยยาวอยู่นะครับ เครื่องประเภทนี้ยาวอยู่ นะครับเพราะว่าถ้าเป็นเครื่องเก่าแล้วเราก็จะมาดูแล้วมันจะยาวยาวมากๆเลยใช้เวลานานอยู่นะครับ ทีนี้บอร์ดนี้ก็ด้วยนะครับบอร์ดนี้ด้วย มีแตกมีหลวมจุดอะไรต่างๆนะครับเพื่อนๆบอกว่ายาวมากนะจนเหนื่อยเลยนะครับ ดากด้านเลยนะครับนั่งบัดกีอยู่เนี่ย นะครับ C ที่เอาออกก็มีอยู่นั่นนะแค่นั้นนะครับ แล้วก็ C ตัวนี้ที่เป็น C filter ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบ ตำแหน่ง ที่คร่อมอยู่กับตัวนี้นะครับ ก็ตัวนั้นละนะครับ ก็ออกแล้ว ก็ยังว่าตรงนี้อีกนะเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันนะเพื่อนนะตรงนี้ นะครับ มันมันยาวยาวอยู่ตรงบัตรกีเนี่ยครับ ก็บัตรกีไปอย่างเงี้ยเพื่อน บัตรกีไป ก็เรียบร้อยแล้วก็ล้างล้างแล้วก็เสร็จอะไรเงี้ยนะ <laughs> ประมาณนี้ ก็ คงจะต้องลองดูว่ามันจะได้ไหมนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ ว่าไงต่อแล้วทีนี้ก็ทำไปเยอะแล้ว นะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะ เพราะว่า เท่าที่เคยทำมาก็ มันก็ได้อยู่ เดี๋ยวมาดูกัน
กูอยากกลับไปรู้สึกดีกับมึงอีกครั้งนึงว่ะ
โอ้ มีช่างวิทย์ด้วย โอ้สุดยอดเลย เออ เบิ่งได้แล้วเตรียมจอแล้ว <laughs> คักไหล
ใหม่คิวมินซีเครื่องดื่มขิงสกัดเข้มข้นผสมน้ำผึ้งน้ำขิงสกัดเข้มข้นจากขิงผงอเมริกาไม่ใส่น้ำตาลทราย
คักไหล โอ้โหคักไหล
คลิปงานซ่อม
ไม่มีวัตถุ
คักไหล
จบแล้วนะครับเพื่อนๆตัวอย่าง
กันเสีย
ไปไปดีกว่า
งานซ่อมจบแล้วครับสวัสดีครับไปแล้วครับ พาพี่น้องมาเบิงครับ พาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาเบิงผู้ใดเบิงฮอดมองนี้แล้วใครดูชมจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ก็ถือว่า เป็น เอฟ ซี ผมจริงๆผมบอกให้ ทำไมผมถึงมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูเพื่อสร้าง อาชีพขึ้นมาเพื่อน ดูสัจธรรมแห่งชีวิตครับ เห็นนี้คนดูมากมายครับ <laughs> คนจมน้ำเพื่อน แล้วก็ ตายฟูน้ำอ่องหลองอ่องหลองเห็นแต่หัวอยู่นั่น หากไม่ใช่คนดังนะ มันจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าหากไม่ใช่คนดัง แต่ถ้าเป็นคนดังโอ้โห ใครก็อยากจะช่วยครับ กู้ภัยนี่เป็นร้อยเป็นพัน ถ้าไม่ใช่คนดังก็จะเป็นแบบนี้ครับ เอาไม้เขี่ยอย่างเงี้ยครับเขี่ยหน่อย <laughs> เขี่ยครับเท้าขึ้นมาครับ เอาไม้เท้าขึ้นมา เอาไม้เขี่ยเขี่ยเขี่ย เขี่ย นี่ก็คือสัจธรรมแห่งชีวิต อืม ถ้าเรามันไม่ใช่คนดังนะมันไม่มีใครเห็นค่าเราหรอกครับ บอกให้นะเพื่อนนะ ทุกคนมีค่า แต่ทุกคนไม่ได้มีคุณค่าสำหรับทุกคนเนี่ย บอกให้นะ นะครับเราต้องยืนหยัดด้วยตัวของเราเองนะเพื่อนนะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปยืนหยัดด้วยส้นตีนของคนอื่น เราต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง เนี่ยครับ ก็คนที่มันจมน้ำเนี่ยมันไม่รู้ใครแล้วมันก็ไม่ใช่คนดังเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ครับเนี่ย ไม่มีใครใส่เสื้อชูชีพไม่มีใครเอาเรือไปลอย ไม่มีใครออกข่าวไม่มีใครทำข่าว มันก็จะ เป็นแบบนี้แหละครับ ก็จะเอาบ่วงขว้างครับ <laughs> บ่วงขว้างไม่ต้องไอ้เกี่ยวคอมันแล้วก็มันจะดึงขึ้นมา เป็นยังไงครับทีนี้ ถ้าเราไม่ใช่คนดังถ้าเราไม่เป็นคนที่ไม่มีคือชื่อเสียง ทำอะไรไปก็ไม่ได้ นั่นมันก็คือสัจธรรมแห่งชีวิต ดูนางเอกเป็นไงครับ <laughs> นางเอกเป็นไงครับ เดี๋ยวนี้ยังไม่จบนะครับไอ้เรื่องนางเอกนะ หาโอ้โหทุกคนต่างค้นหา ทั้งทั้งที่เรื่องมันก็แค่จก ตรงน้ำแล้วก็ โอ้โห มีคนบนเรือแค่ สี่ห้าคนหกคน นะครับวุ่นวายจนถึงเดี๋ยวนี้ครับแต่คนนี้เขาเป็นใครครับ ไม่รู้ครับ กู้ภัยมีนายเดียวครับ อีก ไม่รู้กี่คนก็ยืนอื้อคืออยู่ตาฝั่งนู่น เอาไม้เท้าเอา มีใครโดดลงไปในน้ำไหมครับ มีใครโดดลงมาช่วยไหม นั่นมันก็คือสัจธรรมแห่งชีวิตเพื่อนๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ จะไม่มีใครดูแลเรา นอกจากตัวเราและครอบครัว เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สร้างงานสร้างอาชีพ ดูแลครอบครัวให้ดี มันจะมีแต่ครอบครัวเราเท่านั้นนะครับที่จะดูแลเรา ผมช่างวิทย์ เลิงนกทาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่า จะมีโอกาสเล่าให้เพื่อนๆฟังได้อีกนานแค่ไหน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมก็เริ่มรู้สึกว่าผมจะเหนื่อยแล้ว นะครับ นี่คือสัจธรรมแห่งชีวิตครับ ถ้าเราไม่ใช่คนเด่นคนดัง ไม่มีทางแล้วครับ อื้อคืออยู่เนี่ย ช่วยอะไรเป็นกำลังใจ <laughs> เฮ้ย